อ่า
ผู้ละท่อน
ผู้ละท่อนร้องผู้ใดร้องผู้ละคน คนหนึ่งร้อง
บ่ร้อง
ร้องจบไปแล้วจบไป
บ่ร้องคนละมือโลดซั่น
ร้องคนละมือก็ได้ ร้องคนละมือก็ได้
ตอนแรกก็ว่าสิแบบนั้นล่ะค่ะแต่ว่ามื้อนี้อาจารย์เพิ่นมาโดยบ่ได้นัดหมาย
เออร้องคนละมือ เออมาแล้วก็ได้สิ่งใดมาเบิ่งน้ำพี่น้อง
บ่ฮู้ว่าอาจารย์ละสิมาได้นี่ใครสั่งก็สินัดได้นัดด่วนเด้
อืม เออนั่นล่ะ
มานี่ก็ให้ต้นอ้อลำขอนแก่นร้องให้ฟังก่อน
เออเออเออ
ว่าสิได้เขียนถึงเสียง
บ่ได้เขียนถึงเสียงเด้มันเหลืออีกก้อนหนึง มันเหลืออีกก้อนหนึงเพราะว่าคนอื่นเขาคมมาแล้วเหลือแต่อ้อถ้าเอาของล้ำสังวาสใดๆก็คือบอกมา
ห่วย ก่อนล่ำกับสังวัดก็มาล่าไซหุ่นแล้วค่ะเขียนให้ได้ด้วย
สังวาสกูมาละใส่
นอน ทำนองแจ้งพิน คอยลำเป็นใกล้มาทำนองดงแสนแผงนี่
ครับเตรียมกันหน่อยเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวจังถามเบิ่งตอนบันทึกครับ
เสียงจากสาวดีเจ มวนซึ้นหาเฮส่งเสียงลอยมา บัวแก้วเป็นสาวอุบลบ้านป่า
ต้นอ้อเป็นสาวอุดรบ้านนาฝากลำมาด้วยความห่วงใย
ฝากให้พ่อแม่เด้ออย่าลืมเด้อลูกไผ่
สองดีเจขอเป็นลูกในไส้
อังแกจะละพ้นนะ อังแกจะละพ้น เสียงจากสาวดีเจมวนซึ้นหาเฮส่งเสียงลอยมา
ลาวนะ
บัวแก้วเป็นสาวอุบลบ้านป่า
ต้นอ้อเป็นสาวอุดรบ้านนาฝากลำมาด้วยความห่วงใย
ฝากให้พ่อแม่เด้อ อย่าลืมเด้อลูกไผ่
สองดีเจขอเป็นลูกในสายสองดีเจจากศูนย์สมุนไพร อ่าวโชคไงคงจำได้ดี
สองคนนี้เป็นคู่หูคือว่าพวกพ่อลุงแม่ป้า แม่ป้าได้เห็นหน้าบ่เศร้า ยามลูกเต้าห่วงพ่อแม่ทั้งหลายคอยส่งสมุนไพรดีใจได้ไปเยี่ยม
ศูนย์เราเตรียมสมุนไพรไม่เคยขาดไม่เคยพลาดส่งไปให้จนถึงสุขภาพต้องดีสิ่งคำหนึ่งวีแม็กจึงเป็นหนึ่งสมุนไพร
ส่วนกาแฟสมุนไพรสีคอฟฟี่ดื่มแล้วดีมีประโยชน์มากเหลือหลายทั้งคนหนุ่มคนแก่บอกชื่นใจ แถมทำให้ร่างกายแข็งแรงดี
น้ำมันนวดก้าวดีดีสมชื่อ นวดเท้ามือผ่อนคลายได้อีหลี อยากดูแลพี่น้องพร้อมยินดีในพื้นที่ที่มีปัญหากัน
ปัญหานั้นเรื่องสุขภาพคือว่า ปัญหานั้นเรื่องสุขภาพคือว่าจังได้มาบอกอย่ามา บอกย้ำทั้งลำให้มวนเฮ ดีใจเดเห็นพ่อแม่สำบายร่างกายแข็งแรงทน ลูกสองคน ก็พอยปลื้มเออ
เอฟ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 
มันซ้ำตรงไหนวะน้องลืม
ศูนย์สมุนไพร
อ๋อ
จากแล้วจะว่ามันบ่มีเอกลักษณ์เด้
ศูนย์เราเตรียมสมุนไพรไม่เคยขาดไม่เคยพลาดส่งไปให้จนถึงสุขภาพต้องดีสิ่งคำหนึ่งวีแม็กจึงเป็นหนึ่งสมุนไพร
ส่วนกาแฟสมุนไพรสีคอฟฟี่ดื่มแล้วดีมีประโยชน์มากเหลือหลายทั้งคนหนุ่มคนแก่บอกชื่นใจ แถมทำให้ร่างกายแข็งแรงดี
น้ำมันนวดก้าวดีดีสมชื่อ นวดเท้ามือผ่อนคลายได้อีหลี อยากดูแลพี่น้องพร้อมยินดีในพื้นที่ที่มีปัญหากัน
ปัญหานั้นเรื่องสุขภาพคือว่า ปัญหานั้นเรื่องสุขภาพคือว่าจังได้มาบอกอย่ามา บอกย้ำทั้งลำให้มวนเฮ ดีใจเดเห็นพ่อแม่สำบายร่างกายแข็งแรงทน ลูกสองคน ก็พอยปลื้มเออ มองข้ามว่าลูกสองคนนะขึ้นพร้อมกันก็ได้ ที่ว่าลูกสองคน
คำอะไรครับ
อะไรนะคะ
คำไม่ยัง
ของ ของแดนเซอร์ เนาะอาจารย์เนาะตรงที่ว่าลูกสองคนนะขึ้นพร้อมกันก็ได้
เป็นไงครับอาจารย์ครับ
ก็ เฉพาะอ้อ <coughs> พิษ
ค่ะ
พิษพิษตอนสูตรสมุนไพร
จ้า
เมื่อถือมัดดีมัด เดี๋ยวจะไปเข่งกันมาหันพี่น้อง
อืม